สวัสดีครับ วันนี้ช่องเดินชมดูเที่ยวเราอยู่กันที่วัดสามพระยาวรวิหาร วันนี้นะครับตั้งอยู่ที่แขวงวัดสามพระยา เขตพระนคร จังหวัดกรุงเทพมหานคร ก็เมื่อเราเดินเข้ามาที่ภายในวัดเนี่ยเราก็จะเจอพระอุโบสถ พระอุโบสถเนี่ยก็จะเป็นจิตรกรรมแบบจีนนะครับ ก็ก่ออาคารก่ออิฐถือปูนหลังคารถสองชั้น แล้วก็มีการตกแต่งภายในและภายนอกนะครับ อย่างสวยงาม จะมีภาพวาดที่เป็นแบบจีนเนี่ยอยู่ภายในพระอุโบสถนะครับตัวพระประธานเนี่ยที่ตั้งอยู่ในพระอุโบสถเนี่ยเป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัย ลงรักปิดทองนะครับ ประทับรัตนบัลลังก์นะครับ ซึ่งเขาก็มีความเชื่อกันนะครับว่าใครได้มากราบไหว้เนี่ยจะมีความก้าวหน้าในการดำเนินชีวิตไปในทางที่ดี ด้านข้างของพระอุโบสถเนี่ยจะเป็นเจดีย์ขนาดใหญ่นะครับ มีเป็นศิลปะทรงลังกา มีทั้งหมด 2 องค์ครับตั้งอยู่บริเวณลานอุโบสถนะครับ แล้วก็พระเจดีย์เนี่ยจะประกอบด้วยเจดีย์ทั้งหมด 25 องค์ มีลักษณะก่ออิฐถือปูนทรงเหลี่ยมย่อมุมมา 12 ตั้งอยู่ทั้งภายในกำแพงพุทธาวาสและนอกกำแพงของพระวิหารนะครับ พระปรางมีทั้งหมด 5 องค์นะครับ อยู่บริเวณรอบพระวิหารเลย แล้วก็มีลักษณะสี่เหลี่ยมย่อมุมมา 24 ก็เหมือนมุมพระปรางครับ วันที่เราไปเนี่ยก็คือพระอุโบสถเนี่ยเขาจะมีเปิดวันหยุดนะครับเสาร์อาทิตย์หรือวันหยุดนักขัตฤกษ์เนี่ยเราสามารถมาแล้วเขาก็จะเปิดพระอุโบสถนะครับ ส่วนพระวิหารเนี่ยเขาน่าจะไม่ได้เปิดนะครับ ตัวพระวิหารข้างพระอุโบสถเนี่ย พอเราเดินถัด จากตัวพระวิหารข้างพระอุโบสถมาแล้วเนี่ย ก็จะมาถึงตัว วิหารพระนอน นะครับ วิหารพระนอนเนี่ยก็ จะเป็น วิหาร ขนาดกลางนะครับก็ภายในจะมีพระพุทธรูปปางสายญาติ นะครับก็เขามีความเชื่อกันว่าใครได้มากราบไหว้เนี่ย จะทำให้ชีวิตสงบสุข นะครับประวัติของวัดสามพระยานะครับก็วัดนี้เนี่ย เขามีการ มีหลายข้อมูลดีกว่านะครับบางข้อมูลก็บอกว่าสร้างมาตั้งแต่ก่อนกรุงศรีอยุธยาก่อช่วงปลายกรุงศรีอยุธยา บางข้อมูลก็ สร้างในช่วง ต้นรัชกาลที่1นะครับก็ในข้อมูลของการสร้างในต้นรัชกาลที่1เนี่ยก็คือว่า ในสมัยนั้นเนี่ยหลวงวิสุทธิโยธามาศนะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยท่านเป็นขุนนาง ท่านก็ได้มีการอุทิศ นะครับบ้านเรือนของขุนพรหมซึ่งเป็นน้องชายท่านเนี่ยให้กับวัดนี้ ก็เลยมีการเรียกว่าเป็นวัดบางขุนพรหมมาตั้งแต่ตอนนั้น นะครับและหลังจาก รัชกาลที่1จนมาถึงรัชกาลที่3เนี่ย พุทธสถานภายในวัดนี้ก็เริ่ม ทรุดโทรม นะครับก็เลย ลูกหลานของท่านเนี่ย ก็เลยมี การคิดที่อยากจะทนุบำรุงนะครับบูรณะขึ้นมาก็จะมีท่านพระยาราชสุภาวดี ท่านพระยาราชนิชกุลแล้วก็ท่านพระยาเทพวรชุนซึ่งเป็นบุตรของนางภวาน้องสาวสุดท้องของหลวงวิสุทธิโยธามาศ นะครับ ก็มีการน้อมเกล้า เมื่อเขาบูรณะเสร็จแล้วนะครับก็น้อมเกล้าถวายกับพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวก็คือรัชกาลที่3ท่านรัชกาลที่3เนี่ยท่านก็เลยทรงพระราชนามว่าวัดสามพระยามาตั้งแต่ตอนนั้น นะครับ เมื่อเราเดิน เมื่อเราไหว้พระพุทธไสยาสน์แล้วเนี่ย ตัวหลวง ด้านหลังของวิหารพระพุทธไสยาสน์เนี่ยจะเป็นหลวงพ่อนั่ง นะครับ ก็จะเป็นพระพุทธรูปปางมาลิไลนะครับ โดยประทับทั้งสองข้างคลองบาท วางอยู่บนเพลา ชาวบ้านเรียกกันว่าพระอุ้มบาตรนะครับ ก็มีความเชื่อเรื่องการมีเงินทอง ความร่ำรวย ความมั่งคั่งอะไรอย่างนั้น นะครับ สำหรับการเดินทางมาที่วัดนี้นะครับ คือตัววัดเนี่ยติดถนนใหญ่เลย นะครับ ถ้าเกิดใครจะ วิ่ง เส้นเข้าไป ทางสนามหลวง นะครับ ก็ทางวัดเนี่ยจะอยู่ทางด้านขวานะครับ อยู่ตรงถนนวัดสามพระยา ก็จะมีป้ายใหญ่ๆแปะเลยนะครับ ก็สามารถเข้ามาสักการะนะครับ ให้สิริมงคลแก่ตัวเองนะครับ สำหรับข้อมูลใดหากตกหล่นหรือผิดพลาดกับผมก็กราบขออภัยด้วยนะครับ สวัสดีครับ